อีกแล้วครับรถบ้านทำมาหากิน นิสสัน นะครับสวยเดิมบาง หน้าหลังเดิมไม่เคยชนรถบ้านมือเดียวป้ายแดงนะครับ มาดูภายใน นี่ครับภายในสวยสะอาด แอร์เย็นนะครับเด้อแอร์เย็น ภายในสะอาด นะครับเดิมๆรับประกันไม่มีชนนะครับ ภายในสวยสะอาดนะครับ กระจกไฟฟ้า นะครับ นี่ แท็กซี่สวยๆ ครับ สีสันสวยงาม 90% นะครับตามการใช้งาน มีเคลลี่บอยให้ด้วยนะครับเด้อ ท้ายเดิม นะครับท้ายเดิมท้ายเดิม พร้อมใช้นะครับ เครื่องดีสุดๆนะครับ รถบ้านเอกสารพร้อมโอนมือเดียวป้ายแดง ภายในสวยสะอาด นะครับ หาใช้บ่ผิดหวังนะครับ 89,000 บาท ไม่ 201,000 ไม่ 210,000นะครับได้ นะครับอ่ะไปดูห้องเครื่องครับ นี่ห้องเครื่องสวยๆนะครับ น็อตบอมีขยับด้วยครับได้ เลขคานหน้าอยู่ครบนะครับ ดูครับน็อตไม่เคยขยับ ครับเดิมๆครับนะ เครื่องดีนะครับ เอา ฟังเสียงเครื่อง นะครับ นิ่มนวลขนาดไหนนะครับ ชึ่งเดียวติดครับ นิ่มๆเลยนะครับเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับเด้อ นะครับ นิ่ม ไม่ไอไม่ดันรับประกันไม่มีชน 1,000,000% นะครับ <laughs> นะครับท่านที่หาใช้งานนะครับได้ 89,000 บาทดูรถทดลองขับสนามช้างอารีนานะครับเบอร์โทรก็ 0926820537 ดาบรวยยินดีรับสายตลอด 24 ชั่วโมงแล้วนะครับ <laughs> ท่านไหนที่หาใช้งานครับ ยิงกลางสอบถามกระผมดาบรวยเข้ามาได้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กระผมดาบรวยก็ขอสวัสดีครับ